สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนมาเจอครูหญิงอีกแล้วนะคะในคาบรายวิชาภาษาไทยคาบที่สามของวันจันทร์นะคะวันนี้เราจะมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับอธิบายเพิ่มเติมความรู้หลังจากที่เราได้อ่านบทที่หนึ่งกันไปแล้วและทำแบบฝึกกันไปแล้ววันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของพยัญชนะต้นสระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะแล้วก็ตัวสะกดแล้วก็วรรณยุกต์นะคะอ้าว ต่อไปนะคะให้นักเรียนมาอ่านในหน้าที่สิบนะคะในหนังสือภาษาพาทีอธิบายเพิ่มเติมความรู้นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะเขาบอกว่าอ่านสะกดคำและสังเกตพยัญชนะต้นอ่ามาดูตัวอย่างคำว่าไก่ดำนะคะกอไอไก่ไม้เอกไก่ดออำดำไก่ดำ ไก่ดำไก่ก็คือกอไก่ดำก็คือดอเด็กนะคะอ่านว่าไก่ดำ อ้าวสะกดว่ากอไอไก่ไม้เอกไก่ดออำดำไก่ดำต่อไปมาดูบรรทัดแรกทำไม ทำไมบรรทัดแรกจะมีสีเขียวๆอยู่เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า คำที่คลุม สีไว้ก็คือคำที่เป็นพยัญชนะต้นคำแรกไก่ดำนะคะกอไอไก่ไม่เอกไก่ดออำดำไก่ดำ คำที่สองจออำจำดออีดีจำดีก็คือจอจานกับดอเด็กคำว่าปีจอปออีปีจอจอนะคะปีจอก็คือปอปลากับจอจานคำว่ากอบัวนะคะกอกอบอบัว กอบัวนะคะกอก็คือกอไก่นะคะบัวก็คือบอใบไม้นะคะนักเรียนต่อไปคำว่าตัวโต อ่าตัวโตคำว่าตัวก็คือตอเต่าคำว่าโตก็คือตอเต่านะคะเหมือนกันเลยต่อไปมาดูบรรทัดที่สองนะคะคำที่คลุมสีน้ำเงินไว้นะคะนี่คือพยัญชนะต้นหมดเลย หมายเลขสอง คำแรกอ่านว่าขอองอของขอเอาเขาของเขา สอเอาเสาปออุปุเสาปุ สออุสุขออาขาสุขาหออาหาตออุงอถุงหาถุงหออุงอหุงขออาวอขาวไม่โทข้าวหุงข้าวต่อไปบรรทัดที่สามมอแอแม่ไม้เอกแม่นออำนำไม่โทน้ำแม่น้ำคออำคำปออุดอพูดคำพูดรออุดอรูดมออานอมาไม่เอกม่านรูดม่านงออานองานวออะดอวัดงานวัดนออะดอนัดนอแอะแนะนัดแนะอ่ะตรงนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านนะคะฝึกฝึกอ่านในกล้อง แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนคัดลงในสมุดนะคะให้สวยงามนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดตัวเต็มบรรทัดนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวคุณจะคุณครูจะมีตัวอย่างนะคะส่งไปให้นักเรียนนะคะ ดูเป็นตัวอย่างนะคะ หลังจากที่เราดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ เอาหลังจากที่พวกเรานะคะได้ไปดูคลิปของครูหญิงแล้วนักเรียน มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะเรียนแล้วรู้เรื่องไหมหรือว่ายัง ยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามครูหญิงมาได้นะคะทางไลน์ส่วนตัวนะ ก็คือวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องพยัญชนะต้นพยัญชนะก็ประกอบไปด้วยสี่สิบสี่ตัวตั้งแต่กอไก่จนไปจนถึงงอนงูอย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านเยอะๆนะคะในหน้าที่สิบแล้วในคาบต่อไปมาเจอครูหญิงนะคะ ในวันอังคาร คาบที่ หนึ่งนะคะ คุณวันนี้คุณครูหญิงก็มีเรื่องที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้ค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์